สวัสดีครับ พบกับโอชิชวนคุก รายการทำอาหารเพื่อสุขภาพจาก Ocean Life ไทยสมุทรไปดูนะครับว่า EP นี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำเมนูอะไรกัน ไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอชิชวนคุกซีซั่น 2 ค่ะ
โอชิชวนคุกซีซั่น 2 ครับ
วันนี้นะคะน้องออยพี่เอ็มนะคะ ก็ได้รับบทบาทเป็นกุ๊กนะคะ ในรายการนี้นะคะซึ่ง EP นี้เป็น EP แรก
เป็น EP ที่เราจะมาทำอาหารเพื่อสุขภาพกัน
ทีมงานครับวัตถุดิบหลักครับ
และวัตถุดิบหลักของเราก็คืออะโวคาโดอะโวคาโดคาโดคาโดอะโวคาโดคาโดคาโด
ก็คือ อะโวคาโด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  น้องขอเลือกทำ Sandwich Avocado นะคะท็อปปิ้งไข่ต้ม
ส่วนของพี่จะทำเมนู Avocado Smoothie
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราเอาเนื้ออะโวคาโดนะคะ ใส่ไปในถ้วยครับ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะพริกไทยดำนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นเกลือค่ะ และขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการบดนะคะ
บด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 ค่ะลูกบดโชว์กล้องหน่อย
ทีนี้เราก็มาคัดสรรขนมปังโฮลวีตนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ทาอะโวคาโดให้เหมือนแยมนะคะ สวยงามค่ะ จัดด้วยไข่ต้มนะคะ เราก็โรยความเป็นคุณภาพของเม็ดเจียเข้าไป
ดู healthy สุดๆบอกเลยเมนูนี้อะโวคาโดนี่มันมีความดีงามยังไง
1ช่วยลดความอ้วนค่ะ
แล้วก็2นี่คือสามารถช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาได้ด้วย
ยังไงคะ แล้วก็คนที่มีอาการเสี่ยงนะคะ ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ก็ลดได้ด้วย
และตัวนี้สามารถช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับ
อนุมูลอิสระค่ะ อันนี้ก็เมนูของน้องนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ใช้เวลาแค่ไม่นานนะคะ
ในส่วนของเมนูถัดไปนะครับอะโวคาโดสมูทตี้เราจะมาเริ่มด้วยการใส่น้ำแข็ง
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่เนื้ออะโวคาโด ว้ายตายแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่นมสดนะครับพอประมาณนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่โยเกิร์ต สุดท้ายนะครับเราจะใส่น้ำผึ้งพอประมาณเนาะกรุบๆพอเนาะโอเคจากนั้นนะจ๊ะปิดฝาจ้า
ยังไงคะ ค่ะ
โอเคคิดว่าได้แล้วเนาะ
ว้าว
สีสวยมากอะโวคาโดสมูทตี้ของเราก็คือเสร็จแล้วนะครับ
ง่ายมากเลย
ง่ายมากคุณผู้ชม
อันนี้ก็สามารถทำที่บ้านได้ง่าย ๆนะคะ ผลงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ยังไงใน EP หน้านะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเราทำอะไรนะคะ ก็รอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย